สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าสตีฟวิสคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ให้สัมภาษณ์ทางรายการพอดแคสต์ของทักเกอร์คาร์สันพิธีกรแนวขวาชื่อดังในสหรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นไปในทางที่ชื่นชมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียว่ามีความตั้งใจจะเจรจายุติสงครามในยูเครนและการกล่าวอ้างว่ารัสเซียมีแผนจะโจมตีประเทศอื่นๆในยุโรปนั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระสตีฟวิสคอฟซึ่งเคยพบกับปูตินมาแล้วสองครั้งกล่าวว่าในการเดินทางเยือนกรุงมอสโกครั้งที่สองเนื้อหาการพูดคุยของผู้นำรัสเซียเน้นความสัมพันธ์ส่วนตัวกับโดนัลด์ทรัมป์ปูตินบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงมากหลังจากที่ทรัมป์ตกเป็นเป้าลอบสังหารระหว่างหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่เพนซิลเวเนียเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำรัสเซียรู้สึกเสียใจที่ทรัมป์ถูกยิงไปเข้าโบสถ์พบกับบาทหลวงและสวดภาวนาให้กับทรัมป์ด้วยสตีฟวิสคอฟบอกว่าปูตินไม่ได้ทำเช่นนั้นเพราะคิดว่าทรัมป์อาจจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐแต่เพราะมิตรภาพที่มีกับโดนัลด์ทรัมป์และสวดภาวนาให้กับเพื่อนผู้ที่มีความสนิทสนมกันระหว่างการเยือนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังฝากภาพวาดโดนัลด์ทรัมป์ที่มอบหมายจิตรกรรัสเซียวาดให้เป็นของขวัญให้กับโดนัลด์ทรัมป์เมื่อกลับมาถึงสหรัฐเขาได้นำสารและมอบภาพวาดให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งทรัมป์รู้สึกประทับใจอย่างเห็นได้ชัดและบอกว่านี่คือการเชื่อมต่อกันอีกครั้งด้วยคำง่ายๆว่าการพูดคุยสื่อสารทูตพิเศษของทรัมป์ยังปัดเสียงวิจารณ์ที่บอกว่ารัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นั้นทอดไมตรีปูตินมากเกินไปโดยบอกว่าหนทางเดียวที่จะยุติสงครามในยูเครนได้คือการพูดคุยกับทุกฝ่ายในความขัดแย้งสตีฟวิตคอฟซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์และเพื่อนของโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าหลายคนอาจตั้งคำถามว่าเขาควรพบกับผู้นำรัสเซียหรือไม่เพราะมองว่าปูตินคือผู้ร้ายแต่เขาไม่เห็นว่าปูตินเป็นผู้ร้ายตรงไหนเขาชอบปูตินและชื่นชมปูตินรับฟังและพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ปูตินต้อนรับเขาเคยมีเจ้าหน้าที่ในรัฐบาลเตือนก่อนหน้านี้ให้ระวังอดีต เค จี บี อย่างปูตินแต่สตีฟวิตคอฟบอกว่าปุ่มหลังนี้หมายความว่าปูตินคือคนระดับหัวกะทิเพราะในสมัยก่อนคนที่จะเข้าไปเป็นหน่วยสืบราชการลับอดีตสหภาพโซเวียตได้คือคนฉลาดที่สุดในประเทศเท่านั้นส่วนการรุกรานยูเครนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถูกประณามว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอีกทั้งกองกำลังรัสเซียยังกระทำการเข้าข่ายก่ออาชญากรรมสงครามนั้นด้วยสตีฟวิตคอฟแก้ว่ารายงานข่าวของสงครามเป็นรายงานข่าวของสื่อที่บิดเบือนนี่เป็นสถานการณ์ซับซ้อนของสงครามที่ไม่อาจโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวได้ส่วนประกอบหลายอย่างผสมปนเปกันไปนำไปสู่จุดนั้นและยอมรับว่าการจะคลี่คลายสงครามในยูเครนได้อยู่ที่การอ้างสิทธิ์ของรัสเซียในสี่ดินแดนตะวันออกในยูเครนได้แก่โดเนตสก์ลูฮานซาปอริเซียและเคอร์ซอนซึ่งสตีฟวิตคอฟระบุว่าทุกฝ่ายรู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ยังไม่มีการแตะต้องยูเครนค้านหัวชนฝาไม่ยอมสละดินแดนตามเขตแดนที่ได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกแต่ทหารรัสเซียควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของภูมิภาคเหล่านั้นและจัดลงประชามติตัดสินว่าต้องการเข้าร่วมกับรัสเซีย แต่ตะวันตกและยูเครนประณามว่าเป็นการทำประชามติลวงโลก แต่สตีฟวิตคอฟกลับชี้ว่าคนในพื้นที่พูดภาษารัสเซีย ผลการลงประชามติก็บอกว่าเสียงส่วนใหญ่ต้องการอยู่ภายใต้รัสเซีย แต่ไม่ชัดเจนว่ายูเครนจะสามารถตัดใจสละดินแดนได้หรือไม่ หากประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนยอมให้รัสเซียควบคุมดินแดน ก็อาจไม่สามารถอยู่รอดได้ทางการเมือง ทูตพิเศษสหรัฐเชื่อว่ารัสเซียไม่ได้ต้องการดินแดนของยูเครนทั้งหมด และได้ส่วนที่ต้องการอย่างสี่ภูมิภาคในตะวันออกกับไครเมียไปแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะอยากได้ส่วนอื่นเพิ่มขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHaUpdateด้วยครับ